ครับก็ ก็ดีใจครับที่วันนี้ทำประตูได้แล้วก็ ผมผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าโอเคก็ก็ได้ยินมาว่ามัน เก้าสิบแปดแล้วอะไรเงี้ยก็ ก็จะพยายามทำให้มัน ให้ถึงร้อยลูกให้แตะร้อยลูกให้ได้
ครับผมคิดว่าอีกสองเกมที่เหลือเนี่ยในการเยือนพัทยากับบ้านเจอโคราช น่าจะถึงวันนั้นไหม
ถ้ามันเป็นไปได้มันก็ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างว่าฟุตบอลอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้หรอกว่าว่า มันอาจจะทำได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะปีนี้อาจจะทำไม่ได้ก็ได้ใครจะไปรู้อะไรเงี้ยหรือว่าทำได้ในสองนัดข้างหน้าก็ได้อะไรเงี้ยก็ ก็จะพยายามแต่ว่าผลงานของทีมก็ต้องมาก่อนเหมือนเดิมอยู่ดี